สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอิร์ธจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า VTERNAL นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัท VASAYO ที่เป็นของอเมริกานะคะ ตัวนี้นะคะสุดยอดนวัตกรรมมากๆเลย เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใช้เทคโนโลยีค่ะ เรียกว่าไลโปโซมนะคะ สามารถดูดซึมค่ะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ จากสารอาหารที่อยู่ในซองนี้นะคะทำให้เราค่ะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะสำหรับ VTERNAL ตัวนี้ค่ะมีส่วนผสมของไลโปโซมนะคะโพลีฟีนอลค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในเรื่องของสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราค่ะ ให้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นที่สำคัญค่ะ ช่วยในเรื่องของระดับคอลลาเจนในร่างกายเรานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของชะลอการเกิดริ้วรอยค่ะ จากการที่เรามีสารตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของยืดอายุเซลล์นะคะ แล้วก็ซึ่งสามารถจะต่อต้านริ้วรอยในระดับเซลล์ได้เลยนะคะ แล้วก็โดยองค์รวมแล้วค่ะในตัว VTERNAL ตัวนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของสุขภาพให้เรามีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ไขมันในกระแสเลือดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบหัวใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนประกอบของมันนะคะ มันเป็นส่วนประกอบที่เกี่ยวกับพวกQ10 นะคะ ในเรื่องของทำให้ในเรื่องของการดูดซึมได้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากพวก fruit plant ทั้งหมดนะ10 กว่าชนิด ซึ่งถ้าเราไปหาทานเองมันก็คงได้สารอาหารไม่ครบถ้วนนะคะ ทีนี้ด้วยตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง วิธีการทานนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นมีให้เราฉีกเนาะแล้วก็ฉีกได้เลยค่ะ แล้วก็ทานดูดจากซองนะคะ รสชาติออกจะเปรี้ยวๆค่ะ ก็โอเคค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ VTERNAL ค่ะ